5 4 3 2 1อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถึงล้าน subscribe fangko_ok เย้สวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกับ fangko_ok Reaction สบายดีจ้าสบายดีชาวสปป.ลาวแล้วก็ชาวประเทศไทยทุกคนด้วย <laughs> ฟางโกะมาแล้วนั่งอยู่ที่เดิมเพราะว่าชอบมุมนี้เป็นสลัดสิกับ iPad คู่ใจ1อันไม่มีอะไรทุกคนวันนี้ฟางจะมา reaction เพลงที่นางเอก MV เขาน่ารักอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพลงนี้คือเพลงที่ฟางได้มีโอกาสได้เจอกับศิลปินที่อยากเจอที่ฟางเคยพูดไว้หลายๆคลิปแล้วฟางอยากเจอมากนั่นก็คือแก๊งเขยใส่มองนั่นเองนะฟางก็ได้ไปเที่ยวประเทศลาวครั้งแรกด้วยยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้ react ยังไม่ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูเลยสำหรับเพลงเพลงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ฟางไปที่สปป.ลาวนะคลิกดูได้เลยก็มีหลายซีนที่แบบว่าเสียดายมากๆเพราะว่าเสียงไมค์มันซ่ามันช็อตมันหายไปก็เลยถ่ายไว้ตั้งเยอะลงได้แค่หน่อยแต่ก็มีอะไรให้ทุกคนได้ดูเยอะแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่นี่แหละจุดประสงค์ของเราคือไปเล่น MV เพลงนี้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 น้องหล่าเอ๋ยน้องหล่าเอ๋ยเพลงนี้นะก็ร้องโดย SOPHANA <laughs> กับหนุ่มมีซอนะแล้วก็มี Youd salavan ด้วยล่ะทุกคนจะเป็นยังไงใครยังไม่ได้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนงองแงงงองแงงเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูแวะเวียนเข้ามาเนี่ยช่วยกันกดแจ้งเตือนกันหน่อยนะคะทุกคนแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดแล้วก็เข้ามาดูกันมานั่งฟังเพลงด้วยกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงนี้นะน้องหล่าเอ้ยเป็นเพลงที่แบบโคตรจะภูมิใจเพราะว่าฟางเนี่ยได้ไปเที่ยวแล้วได้ไปเจอแล้วอยากจะไปอีกเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันฟังเยอะๆล่ะเข้าใจไหมเราจะไปเริ่มฟังกันเลยใน3 2 1 เริ่มนี่ดูดิธรรมชาติก็สวยมากเห็นปะธรรมชาติแบบสวยงามอยู่ใกล้ๆแค่นิดเดียวเองนี่ไงฟางโกะก็เป็นนักท่องเที่ยวเด๋อดาเดินเข้ามาแล้ว
สุพนานานา
โซฟานานานา
สุพนานานา
โอ้ยพอยิ่งดูแล้วยิ่งคิดถึงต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 ึง
โอ้น้องล่ะเอ้ยเจ้าโคนะฮักผู้พังหน้าตาเจ้าเขาใส่เลือผุดพองไอ้ทนบ่ไหวคืองามถึกใจไอ้อยากอยู่ใกล้ในค่ำคืนเวลานอนก็เจ้าน่าฮักเกินเกินที่ไอ้ทักไปเมินเมินอยากขี้คุยหลายแน่น้องเอ้ยหรือเจ้าบ่สนใจไอ้เลยโอ้น้องล่ะเอ้ยเจ้าโคนะฮักผู้พังหน้าตาเจ้าเขาใส่เลือผุดพองไอ้ทนบ่ไหวคืองามถึกใจไอ้อยากอยู่ใกล้ในค่ำคืนเวลานอนก็เจ้าน่าฮักเกินเกินที่ไอ้ทักไปเมินเมินอยากขี้คุยหลายแน่น้องเอ้ยหรือเจ้าบ่สนใจอ้ายเลยโอ้
เขิน เพลงน่ารักมาก เพลงเหมาะกับคนน่ารักมาก <laughs> โอ้ คนนี้คือขวัญใจฟางโกะเลยแหละ โอ
อ้าย้มันเสานาบ่แม่นพระเอกบ่ได้รู้มันอาราคนธรรมดาบ่ได้สมบูรณ์คือหลังคนเจ้าตามหา
ย
ถ้าเจ้ามีใจมันคงจะดีและจะฮักแต่แววตาอ้ายบ่มีเงินแต่ว่ามีอยู่ไปนั่งเฮ็ดเพลงอยู่ในสตูอยากให้เจ้านั้นมาเป็นไม้บูและจะฮักเจ้าคนเดียวเลยอยากให้ฮู้เจ้านั้นคงสั่งเพลงอ้ายบ่ดังห้องแห้งสำใดเจ้าก็คงบ่อยากฟังมีเพียงความฝันและก็ถ้อยคำเขียนมาเป็นเพลงและทำนองเขียนเสียงลำ
โอ้ยหนอพอแต่แนมดอกเห็นหน้าส่งสายตาแล้วยิ้มใส่สร้างมาเถือกนอใจอายอยากได้นางเป็นเนื้อคู่
นี่ หนุ่มมีซอ พี่หนุ่มมีซอ
คันได้เจ้ามาอยู่ซอย
หูเหมาะมาก
สิฮักน้องแต่ผู้เดียว
เสียง ดนตรี ฉากวิว
นางเอ๋ยเจ้าผู้งามดอกปานนี้
ดูดิ สุดยอด
มีละบ่คนหูใจอยากได้เจ้ามาอยู่ไกล
คือเหงาละบ้านนี่
ให้เป็นไผอีแม่อายอายเป็นเขยอีแม่เจ้าหักเขานั้นสัวนิรันดร์ละ
น่ารักจังเลย สวยอะสวยอะ <laughs> เพราะมาก เพราะแบบสวยงามอะ เนี่ย แต่ละท่อน อันนี้ก็คือ Youd salavan โอ
โอ้ยคนงาม
โอ้ย
เอ โอ้น้องล่ะเอ้ยเจ้าโพดนะฮักผู้พังหน้าตาเจ้าเขาใส่เลือผุดพองไอ้ทนบ่ไหวคืองามถึกใจไอ้อยากอยู่ใกล้ในค่ำคืนเวลานอนก็เจ้าน่าฮักเกินที่ไอ้ทักไป
อ้าว โอ้ โหร้องแค่เนี้ย ร้องแค่นี้พอ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงของโซฟาน่า
เมินเมินอยากขี้คุยหลายแน่น้องเอ้ยหรือเจ้าบ่สนใจอ้ายเลยโอ้น้องล่ะเอ้ยเจ้าโพดนะฮักผู้พังหน้าตาเจ้าเขาใส่เลือผุดพองไอ้ทนบ่ไหวคืองามถึกใจ
<laughs> ฟังก็ไปเที่ยว ตามที่ต่างๆ อันนี้ก็คือ
ไอ้อยากอยู่ใกล้ในค่ำคืนเวลานอนก็เจ้าน่าฮักเกินที่อ้ายทักไปเมินเมินอยากขี้คุยหลายแน่น้องเอ้ยหรือเจ้าบ่สนใจอ้ายเลย
ถ้ำ ปูอะไรนะ
เจ้าบ่สนใจอายเลยแต่อายบ่เคยคิดจะมีไผถึงว่าเจ้าจะไปมีคนใหม่แต่ในใจอายบ่ทันมีไผเพราะว่าในใจมันมีแต่อยู่มันคือสิ่งเดียวที่อยากให้เจ้านั้นรู้
ใช่มีท่อน BIGYAI แบกือนี่ไงเจ๊มองคนสวย BIGYAI แบกือเขาเกรียนมาก อย่างที่คิดไว้เลย
โอ้น้องอีหลาเอ้ยเจ้าผู้น่าฮักหูพังหน้าตาเจ้าขอใส่และผุดพองอายทนบ่ไหวคืองามบาดใจอายอยากอยู่ใกล้ในค่ำคืนเวลานอนเพราะเจ้าน่าฮักเกินเกินที่อายทักไปอย่าเมินเมินอย่าขี้คุยหลายเด้อน้องเอ๋ยหรือเจ้าบ่สนใจโตอายเลย
เอ้ย กล้องเขาดีเนาะ ถ่ายออกมาแล้ว เขินจัง โอ้ยมาแบบหล่อๆเลย โอ้ย นี่ไง นี่คือนางเอก MV ที่แท้จริงนะคะ คือเจ๊หม่อง <laughs> โอ้ย คนงาม เอ๋ย จบ ทุกคนสังเกตปะทุกครั้งที่ฟังดู MV เพลงของตัวเองอะฟังจะไม่ค่อยพูดมาก เพราะว่าฟังเขิน ฟังเขิน แล้วฟังก็ยิ้ม แล้วฟังก็แบบตั้งใจดูด้วยความภาคภูมิใจ <laughs> ทุกคนก็น่าจะดูกันออกนะคือและยิ่ง MV เนี่ยพอฟังได้เห็นนะตอนที่ไปถ่ายอ่ะมันสนุกมากมันสนุกจนเหมือนแบบนี่ถ่าย MV นี่ถ่ายงานจริงเหรอมันชิลมากเหมือนแบบเหมือนเราไปเที่ยวอ่ะอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนไปเที่ยวอ่ะเหมือนไม่ได้มาถ่ายงานเหมือนแบบเดินเดินเล่นๆคุยๆกันไปเลยแล้วก็นั่งแบบทุกอย่างมันเป็นไปโดยธรรมชาติทุกอย่างที่เห็นมันคือธรรมชาติหมดเลยอะซึ่งออกมาแล้วบวกกับเพลงแล้วอะมันมีความรู้สึกที่แบบฟังแล้วฟังเขินอะเพลงเขาเนี่ยเป็นเพลงที่พูดถึงคนที่สวยมากสวยงามแบบหน้าตาเช่าช่างขาวและผุดผ่องโอ้แม่งามเอ้ยแบบคือเขาพูดถึงคนสวยมากๆอะในความรู้สึกฟังนะและยิ่งฟังได้มีโอกาส <laughs> ได้ไปอยู่ใน MV เพลงเนี้ยฟังก็จะมีความเขินเป็นพิเศษด้วยมันเหมือนแบบได้รับเกียรติมาแล้วก็แบบเขินนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะสวยพอกับคำร้องที่เขาร้องที่เขาพูดถึงว่าวะที่เขาแบบหมายความว่ามันสวยงดงามและผุดผ่องมันเรามันจะได้แบบว่าอะไรเงี้ยแล้วพอตัดออกมาบวกกับธรรมชาติอ่ะมันดีอ่ะมันดีอ่ะทุกคนคือมันเพราะมากๆเลยนะความหมายอ่ะหลายคนอาจจะไม่ชินแนวนี้ของ SOPHANA เพราะว่าอาจจะเอ้ยฟังไม่ทันหรือเปล่าฟังเอ้ยมันไวไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันเป็นแนวที่ผสมผสานน่ะเป็นผสมผสานแทร็ปกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะว่าพี่หนุ่มมีซอกับ BIGYAI แบกือก็มาร้องด้วยแล้วก็ได้ Youd salavan มาเอ้ยคนงามแบบนี้ด้วยอ่ะมันเลยทำให้มันเป็นความรู้สึกที่มันหลากหลายอ่ะฟังแล้วฟังก็ดู MV ฟังให้นิยามเพลงนี้ว่ามันคือความสวยงามที่หลากหลายอ่ะ <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองอันนี้ไม่ได้ชมตัวเองอันนี้คือพูดตั้งแต่ตอนแรกที่ได้ยินเพลงและตอนที่ฟังเพลงแล้วยังไม่มี MV อ่ะที่ไอโซให้ฟังนะฟังก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้ทำไมแบบมันดูแบบสวยงามจังมันกลมกล่อมมันมีหลายหลายแนวมาผสมผสานด้วยกันกับเพลงนี้แล้วสิ่งที่ฟังคิดไว้ตอนแรกว่า MV จะต้องเป็นแนวโห จะต้องสวยงามเป็นระยิบระยับคือแบบจะต้องอย่างนั้นแน่เลยอะแต่ความจริงไม่เลยความจริงมันคือธรรมชาติธรรมชาติหมดเลยธรรมชาติทั้งสถานที่ธรรมชาติทั้งตัวเราทั้งการแต่งตัวการแสดงทุกคนอะตอนที่เขาร้องลิปซิงค์ท่อนที่เป็นลิปซิงค์แล้วก็ศิลปินที่อยู่ในเพลงนี้ได้มาร้องด้วยกันอะไม่มีการเตรียมไม่มีการจัดว่าคนไหนจะต้องยืนตรงไหนตรงไหนหรือว่าจะต้องทำท่าอะไรเลยอะมันคือธรรมชาติของเขาหมดเลยกล้องโอเคถ่ายเริ่มเขาก็ร้องเล่นเขาก็เล่นกันไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยซึ่งมันฟังก็เลยรู้สึกว่าคำว่างดงามที่แท้จริงอะมันคือธรรมชาติที่มันอยู่ในตัวของทุกคนแต่ละคนมีความงดงามสวยงามหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายอะพอได้ยิ้มพอได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาพอแบบได้ยิ้มได้หัวเราะได้อะไรเงี้ยมันคือความงดงามอะตอนแรกฟังก็ประหม่าเหมือนกันว่าฟังจะต้องทำยังไงฟังก็เครียดนะฟังไปเที่ยวแล้วฟังก็ไปเจอกับสปป.ลาวครั้งแรกใช่ปะก็ประหม่าเหมือนกันว่าฟังกลัวแบบกลัวเขาจะแบบไม่โอเคหรือว่าไม่เข้าใจเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงคือเข้าใจกันดีมากเข้าใจกันง่ายทุกคนคุยกันง่ายหมดเลยแล้วก็ การถ่ายทอดออกมาก็เหมือนอย่างที่แบบมันง่ายอ่ะมันเหมือนไปเที่ยวเหมือนอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่น้องอยู่กับคนที่แบบว่ารู้ใจแล้วก็สนิทกันมาตลอดอ่ะฟังเคยพูดก่อนหน้าเนี่ยหลายๆเพลงที่เคยรีแอคแก๊งเขยใส่มองเนี่ยคือฟังไม่ได้เจอแค่เท่าที่เห็นนะก็ยังเจอน้องทีเจมยูโนแล้วก็ GX2 ด้วยก็พาฟังไปเที่ยวที่ประตูชัยไปอะไรเงี้ยได้เจอหลายๆคนอ๋อได้เจอน้องเท่ได้เจอแบบหลายคนเลยที่อยู่ที่นู่นน่ะน้องเอิญแล้วก็น้องนัดดาวได้เจอน้องนัดดาวด้วยซึ่งน่ารักมากทุกคนคือน่ารักแบบน่ารักมากอ่ะน่ารักจนฟังรู้สึกว่านี่เราสนิทกันมานานเหรอเราเหมือนเป็นเพื่อนแบบเราเหมือนเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันหรือว่าบ้านอยู่ใกล้กันบ้านอยู่หลังเดียวกันอย่างนั้นเลยนะแล้วทำให้ฟังอ่ะรู้สึกว่าฟังผูกพันแล้วฟังก็รักหลงรักเลยแบบรักเหมือนมันเป็นความรู้สึกผูกพันที่บอกไม่ถูกอ่ะฟังอ่ะก่อนหน้านี้ฟังก็จะดูผลงานแล้วก็เห็นผ่านหน้าจอมาตลอดใช่ไหมแค่นั้นอ่ะมันก็ทำให้ฟังรู้สึกสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกผูกพันและสิ่งที่เขาถ่ายทอดมาเราเป็นผู้ฟังเรารับดูได้ว่ามันคือความเป็นกันเองยิ่งพอมีโอกาสได้ไปเจอแล้วเขาก็ต้อนรับดูแลดีมากยิ่งรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดเอาไว้อีกอะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวที่สปป.ลาวนะแนะนำไปเลยคนที่สปป.ลาวน่ารักมากน่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนน่ารักทุกคนมีแบบคนที่รู้จักฟังอยู่ที่นู่นนะฟังเขาก็จะมาแบบพี่ Fangko ครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับพี่ Fangko ครับอะไรเงี้ยก็ทุกคนแบบน่ารักหมดเลยฟังก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ฟังรู้สึกว่าเพลงเนี้ยฟังทำให้ฟังมีความสุขแล้วก็ได้มีความสุขอย่างมากๆอ่ะได้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากในชีวิตที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วก็ได้ไปเจอได้ไปรู้จักกับทุกคนนะต้องขอบคุณไอโซมากๆเลยนะที่แบบให้โอกาสฟังได้ไปนะก็ที่เคยคุยกันไว้ว่าเพลงนี้ถึงเท่าไหร่นะหนึ่ง <laughs> เอาเท่าไหร่ดี อ๋อ100,000ใช่ไหมจะให้กลับบินกลับไปหาใหม่ใช่ปะได้เดี๋ยวไปเลยเนี่ยเดี๋ยวทุกคนช่วยกันไปกดฟังกันเยอะๆเลยนะเดี๋ยวฟางจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างกดฟังเยอะๆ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 ให้ทะลุล้านให้ทะลุ100 ล้าน10 ล้านไปเลยเอ๊ะ100 ล้าน10 ล้าน10 ล้าน100 ล้านไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวฟางจะไปอีกฟางจะไปที่สปป.ลาวอีกนะแล้วถ้าเกิดว่ารอบหน้าไปเนี่ยเดี๋ยวฟางจะบอกทุกคนก่อนเลย FC ทุกคนจะได้มาเจอกันคึดฮอดเด้อคึดฮอดคึดฮอดเจ้าหลายเด้อ <laughs> ฝากบอกไปด้วยในนี้เลยละกันนะโอเคถ้าเกิดว่าใครชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ไปที่สปป.ลาวอยากให้ไปเจอกับไอโซ BIGYAI แบกือนัดดาวเจมอง GX2 TJM Uno แล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นู่นนะรอบที่ที่ไปไม่ได้เจอน้องไมมิเลยนะเป็น2คนที่ฟังอยากเจอมากๆเลยก็เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะได้เจอกันโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า น้องละเอ้ยก็นะฮัก พุดพอง